สวัสดีครับ ผมชื่อนายศรนารายณ์แก้วเขียว อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่ทับสามเลขที่สิบสามวันนี้ผมจะมานำเสนอเรื่อง การเล่นหมากเก็บ อุปกรณ์การเล่นและวิธีการเล่น อุปอุปกรณ์การเล่นหมากเก็บ ก้อนหินลักษณะค่อนข้างกลม ขนาดเท่าหัวแม่มือจำนวนห้าเม็ด การแข่งขันประเภทบุคคลและเป็นทีม กติกาการแข่งขันหมากเก็บ ผู้เข้าแข่งขันจะตกลงกันก่อนว่าใครจะเป็นผู้เล่นก่อน โดยการตัดสินเป่ายิงฉุบหรือวิธีอะไรก็ได้ วิธีการเล่นหมากเก็บมีเก้าขั้นตอนคือ หมากหนึ่ง หมากสอง หมากสาม หมากสี่ หมากจุ๊บ หมากเล็กใหญ่ หมากคาย หมากแกง และหมากล้าน ผู้เล่นจะต้องตกลงกันก่อนว่าจะเล่นสิ้นสุดเกมที่หมากใด แล้วแต่ความสามารถของคู่แข่งขันถ้าความสามารถน้อยจะสิ้นสุดที่หมากสี่ หากความสามารถมากขึ้นก็อาจจบที่หมากจุ๊บ หมากเล็กใหญ่ หมากคาย และหมากแกงเป็นต้น แต่จะจบเกมที่ขั้นตอนใดก็ตามจะต้องลงท้ายด้วยหมากล้านเสมอ ระหว่างการเล่นจะต้องเล่นให้ถูกต้อง คือจะต้องรับก้อนหินที่โยนขึ้นไปให้ได้ และจะต้องหยิบก้อนก้อนหินที่พื้นโดยไม่ให้ก้อนอื่นสะเทือนหรือไหว หากรับไม่ได้หรือเล่นแล้วเกิดการไหวก็ต้องเปลี่ยนให้ฝ่ายตรงข้ามเล่นต่อ การตัดสิน การตัดสินว่าฝ่ายใดฝ่ายชนะนั้นจะนับคะแนนจากจำนวนเม็ดที่ล้านได้ในหมากล้าน ใครเชี่ยวชาญเล่นได้โดยไม่ไหวเลย และเล่นได้หมากล้านบ่อยๆ ก็จะได้คะแนนมาก ขั้นตอนการเล่นหมากเก็บ หมากหนึ่ง ทอดก้อนหินทั้งหมดลงบนพื้น โยนก้อนหินเม็ดหนึ่งขึ้นไป และเก็บก้อนหินที่ทอดลงไปทีละเม็ด พร้อมรับก้อนหินที่โยนขึ้นไปนั้นให้ได้ทีละเม็ดแล้ววางไว้ข้างตัว เก็บเม็ดที่เหลือโดยวิธีเดิม หมากสอง
พวกพี่ทำอะไรกัน
ทำเช่นเดียวกับหมากหนึ่งแต่เก็บก้อนหินครั้งละสองเม็ด หมากสามทำเช่นเดียวกับหมากหนึ่งแต่เก็บก้อนหินสองครั้งครั้งละหนึ่งเม็ดหนึ่งครั้งและครั้งละสามเม็ดหนึ่งครั้ง หมากสี่โยนก้อนหินเม็ดหนึ่งขึ้นไปและวางก้อนหินสี่ก้อนให้เป็นกองเดียวกัน เก็บก้อนหินทั้งสี่ก้อนขึ้นมา พร้อมกับรับก้อนหินเม็ดที่ตกลงมาให้ได้ หมากจุ๊บใช้วิธีเดียวกับหมากสี่แต่ตอนรับก้อนหินให้เอียงมือเอาส่วนช่องว่างระหว่างหัวแม่มือ และนิ้วชี้รับเม็ดก้อนหินที่ตกลงมาให้ได้ หมากเล็กใหญ่ใช้วิธีเดียวกับหมากหนึ่งและฝ่ายตรงข้ามกันข้ามว่าเล็กหรือใหญ่ฝ่ายตรงกันข้ามจะดูลักษณะเม็ดก้อนหินที่คู่แข่งทอดได้หากก้อนหินอยู่ชิดกันมากอาจทำให้เกิดการไหว แล้วก็บอกเลิกเล็กผู้ใหญ่ ผู้แข่งขันก็ต้องเก็บก้อนหินละทีละเม็ดเหมือนหมากหนึ่งถ้าเม็ดก้อนหินอยู่ห่างกันมากฝ่ายตรงข้ามจะบอกว่าใหญ่ผู้เล่นก็ต้องโยนก้อนหินเม็ดหนึ่งขึ้นไปพร้อมกับใช้ฝ่ามือกวาดรวบก้อนหินบนพื้นให้หมดทั้งสี่เม็ด หากรวบไม่ได้หรือรับก้อนหินพลาดก็ต้องเปลี่ยนให้ฝ่ายตรงข้ามเล่นต่อ หมากคาย ใช้มือกำก้อนหินไว้ในมือสี่เม็ด โยนก้อนหินเม็ดหนึ่งขึ้นไป พร้อมกับปล่อยก้อนหินออกจากมือหนึ่งเม็ด แล้วเก็บก้อนหินพร้อมทั้งรับก้อนหินที่ตกลงมาให้ได้ โดยยังมีก้อนหินที่เหลือค้างอยู่ในมือ หมากแกง โยนก้อนหินหนึ่งเม็ดขึ้นไปพร้อมทอดก้อนหินเมื่อทอดก้อนหินแล้วฝ่ายตรงข้ามจะเป็นผู้แกงโดยการเลือกก้อนหินสองก้อนมาวางให้ชิดกันตรงกลางระหว่างก้อนหินสองเม็ด โดยให้อยู่ในแนวเดียวกัน ผู้เลือกจะต้องหยิบก้อนหินสองเม็ดที่อยู่ตรงกลางขึ้นมาให้ได้ โดยไม่ให้เกิดการไหว การหยิบก็ใช้วิธีเดิมคือโยนก้อนหินเม็ดหนึ่งขึ้นไป หยิบก้อนหินสองเม็ดพร้อมกับรับก้อนหินที่ตกลงมาให้ได้ และวางก้อนหินสองเม็ดไว้โยนก้อนหินหนึ่งเม็ดขึ้นไปแล้วรวบก้อนหินทั้งสองเม็ดที่เหลือพร้อมกับก้อนหินที่ตกลงมาให้ได้ ขอจบการละเล่นหมากเก็บเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ